ตอนนี้มันขึ้นดอกด้วยนี่
ตี
เก่งโมเจเลย
ด้วย <laughs> เจนบัน พี่แค่จัง นี่ครับพี่น้องงานเข้าครับวันนี้ สิไง ยางรั่วครับ โอ้โหล้อโครเมียมแกะมารู้เรื่องเลยฮะรอบนี้ เป็นไงฮะ วันนี้ ขับไปเหยียบอะไรมา
น่าจะเหยียบหิน
เหยียบหิน
มั้งหรือตะปูก็ไม่รู้
<laughs> โอ้ยับจะนำเลย
อย่างใหญ่เลย
เดินไปดูที่อาการเป็นยังไง <laughs>
หลุดไปโดนอะไรช่างหินแล้วมั้งเนี่ย
ช่างยังไม่ได้ดู
ยังแรงโรน
อะไรกระเดาบดหมู
เอา
เนี่ยครับ
นี่มันรอยอะไรอ่ะ
ฮะ
นี่มันรอยอะไรอ่ะ
จะรอยเขาเจีย นี่ครับ สวยเลย <laughs> เสียตังค์แล้ว เป็นไง
เพิ่งวิ่งได้กี่เที่ยวเอง กี่
<laughs>
4 5 5 6เออวันนั้นแหละ
นะตอนนี้ก็อยู่ร้านยางครับพี่น้อง ที่อำเภอห้วยราชครับ เนี่ยครับ หยับ สิไง
เรื่องน้ำดิน้ำแพงดิอย่าเล่นเยอะ นี่มองหน้าอีก
<laughs> ลูกช่างกำลังเล่นน้ำไหมพี่น้อง
อย่าวิ่งไปถนนรถ
เนี่ยครับ เดี๋ยวช่างจะปะยางให้ดู ว่าจะเป็นยังไง อย่ารั่วใหญ่เด้อ ตังไม่ค่อยมีด้วย <laughs> นับปะเสดยทมอปาดนะ
ขีด นี่
น่าจะหินแต่ยาวแบบนี้หนู
เดยกูก็ทมอเจริญมอง
หินเป็นเกล็ดๆเลย มันเป็นแบบแผ่นยาวๆอ่ะ
ยางหน้าด้วย
มันเหมือนกระเบื้องอ่ะ
นี่ครับเดี๋ยวช่างปะยางแล้ว เพลยังเสียว
เดี๋ยวฟัน ธรรมะสวัสดีครับ
<laughs> ไอ้เจ็บไอ้เจ็บ ตอนนี้ช่างกำลังปะยางครับพี่น้อง โอ้รถพ่วงรถควาย นี่ครับคนขับ <laughs> โยนความผิดให้คนขับหมด
ขับมารถแบบ รถสายสายโยกๆอะเนาะ
<laughs> ยับครับพี่น้อง เนี่ยฮะ โครเมียมถอดทีหนึ่งรู้เรื่องเลยถลอกหมด <laughs> นี่ก็ไอ้ช่างกำลังปะยางครับพี่น้อง เป็นไง
เพลงไหม
ฮะ
เพลง
รวยหาสับะลิงมารวยเพื่อแล้วนะ ครับ
หอมดีเลย
เราเช็คลมด้วย
หอมอะไร
หอม
อ่ะ เป็นไง
หอม
ไปขับอีท่าไหนมันเนี่ย ฮะ
ไก่ท่านี้แหละ
ฮะ
<laughs> ไก่ท่านี้แหละ
กีตาร์ <laughs> อีท่าทานี่ โอ้
เป็นอะไรแล้วใหม่คันนึงแล้ว ใหม่คันนึง
ฮอลแลนด์จะได้เหรอ คริสต์บัตไทยแลนด์นี่ระบาดไหนกันสติ๊กเกอร์คันนี้ ก็รีจินอล
ใช่
ฮอลแลนด์
ตอนนี้เสียงแบบนี้ดังไหม
อ่ะ เป็นไงฮะ <laughs> ยางรั่วครับพี่น้อง คนที่ไหนมา
คนดินโคก
คนดินโคก หยับเลย มันเป็นยังไงครับเวลามันแบนแล้วมันขับมันรู้สึกไหมมีความรู้สึกไหม
มันก็มันฝืดๆเลยมันฝืดๆอืมอืมอืม
ฝืด นำข้างหนึ่งไหม <laughs> ประสบการณ์ครั้งแรกนะเล่าสู่กันฟังนะ อันนี้ก็ อยู่ร้านช่างนะครับมาปะยางนะฮะ
นี่กรามันเดินเลยเนี่ยเสียเพียงมือคุย
นี่นะ
นี่เราเริ่มคุย
อ๋อรถกระบะ
แต่มือคุยเองเติมมือเพียงอะไรกันเจียงยางอีกทุ่มยัง เองตั้งที่ไม่ได้
นี่ครับถือโอกาสให้ช่าง เช็คลมให้ทั้งหมดนะฮะนานๆมาร้านที ว่ากันไปครับพี่น้อง
วันนี้น่าไม่น่าต่อร่องฝนตกอีก
ฮะ จะวิ่งต่อไหมนี่
อยากรู้ไม่พอฝนจะตกอีก
ฮะ ฝนจะตก ให้ดูท้องฟ้าก่อน ว่าไหนงิดสูงเลย <laughs> โอ้ได้กี่เที่ยวแล้วนี่
นับก่อน 8
8จริงไหมน่ะ
เฮ้ย9กับเที่ยวล่าสุด
อ๋อเมื่อเช้าด้วยเนาะ โอเค สลัมนะ
อุ้ยถ้าไม่ยางรั่วเนี่ยวิ่งได้10 กว่าเที่ยวเลยเนี่ย
<laughs> ได้10 กว่าเที่ยวน่าจะได้12
ประมาณ13 เที่ยว14
อ่ะ
15
ไม่เป็นไรเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับเรื่องปกติ ยางรั่วนี่ไม่ใช่อุบัติเหตุนะฮะเป็น มันก็คล้ายๆอุบัติเหตุนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่มีอันตรายอะไรมากมายนะครับอยู่ที่การขับขี่เรารู้ทันก็ สามารถที่จะแก้ไขได้ครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวรอช่างมาใส่ล้อครับผมตอนนี้กำลัง ปะยางให้ปิกอัพอยู่ งาน นะครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงการประกอบครับผม เนี่ยครับ อันนี้ใครมาให้กำลังใจเนี่ย แว่เล่นอีก <laughs>
ไม่กล้อง
นี่ครับแนะนำเลยใครอยากใส่ กระทะชุบนะจะเป็นแบบนี้ฮะ <laughs>
ครับครับ
โอเคโอเค กระทะชุบจะเป็นแบบนี้แหละครับพี่น้อง รู้เรื่องฮะถอดครั้งเดียวนี่ไปหมดครับ <laughs>
ไล่
ยุบเลย ไปหมดแล้วครับกระทะชุบ ใครอยากจะใส่กระทะชุบนี่ดูตัวอย่างเลยฮะ ไปหมดครับ ใส่เป็นฝาครอบจะดีกว่าครับผมดูแลง่ายกว่า การแล้วแต่ชอบครับผม เนี่ยครับตอนนี้ก็อยู่กับร้านช่างนะครับอยู่ข้างโรงเรียนห้วยราชพิทยาคมนะฮะ รถใครมีปัญหาในเรื่องของยางก็ มาที่นี่ได้เลยครับผม กระบะรถเก๋ง6 ล้อ 10 ล้อรถพ่วงนะครับได้หมดครับผม ทีมช่างมืออาชีพนะครับพร้อมบริการท่านครับ เรียบร้อยครับผมนะตอนนี้ เสร็จสิ้นภารกิจครับผมการปะยาง เดี๋ยวเราจะไปวิ่งดินต่อ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องสาวเอิญด้วยกันแล้วกัน สวัสดีครับ